ฝากรองเต่านะครับ FC เพื่อนตำรวจผมเยอะนะครับ นะครับ เขาก็เล่าให้ฟัง และอัจฉริยะก็เล่าให้ฟัง ผมก็เลยเอามานั่งไลฟ์สดว่าระวัง แถลงข่าวทุกวันอาจจะติดคุกได้ แต่มันมีรายละเอียดก็คือมันมีความเสี่ยง แต่นักข่าวไปถามสั้นๆท่านก็คงจะโกรธก็เลยด่ากลับมาว่า อินฟูเนี่ยทนายอินฟูเนี่ยเป็นทนายเป็นอินฟูปากหมา ปากสุนัขอะไรก็ว่าไป นะครับ ผมไม่โกรธนะครับ นักข่าวส่งมาผมก็ขำๆนะท่านด่ามานะครับ ท่านก็ไม่รู้ว่าด่าใครนะอินฟูปากหมา ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับนะ แล้วท่านพูดนั่นพูดนี่ก็ว่าไป นะผมก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจหลายคนนะครับ หลังจาก ท่านรองเต่ามีการ นะวิพากษ์วิจารณ์ว่าอินฟูทนายอินฟูเนี่ยปากหมาเนี่ยไม่รู้หมายใครนะแต่หมายถึงผมผมก็ไม่โกรธนะครับ ผมเป็น FC รองเต่านะครับ ชื่นชมผลการทำงานในการสืบสวนจับกุมอธิบดีจับกุมการทุจริตคาหนังคาเขา ชื่นชมทุกอย่างนะ ทุกวันยังชื่นชมเหมือนเดิม และอยากจะฝากไปยังท่านรองเต่านะครับ และฝากไปยังท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านรองเต่าลองถามผบ.ตร.ซิว่า พี่เดเป็นคนยังไง แล้วก็สนับสนุนการทำงานของตำรวจไหมผมสนับสนุนผบ.ตร.คนนี้ และชื่นชมผลงานมาตลอด และนโยบายในการสร้างอินฟูตำรวจเพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานตำรวจก็คือ PR ตำรวจอะพูดง่ายก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับ เป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการแถลงข่าว เพราะ ตำรวจอย่าลืมนะครับ ต้องเป็นกลาง ผมเห็น สโลแกนสอบสวนกลางดีมากนะครับ ฝากท่านรองเต่าลองไปพิจารณานะครับ สโลแกนสอบสวนกลางนะครับ มืออาชีพครับ เป็นกลางเคียงข้างประชาชน อย่าลืมนะครับ สโลแกนของตำรวจสอบสวนกลางมันมี3คำ1มืออาชีพ มืออาชีพคืออะไรการแถลงข่าวเนี่ย นะครับ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ต้องไม่เกินจากพยานหลักฐาน ต้องไม่มโนไปมากกว่า ต้องไม่ตัดสินคนอื่นว่าผิด นะครับ ต้องไม่แสดงออกนะครับ แสดงออกนอกหน้าเป็นพิเศษ ผมอยากทำคดีนี้เหลือเกิน ผมอยากทำคดีนี้เหลือเกิน เส้นเงินมันชัด นะเส้นเงินมันชัด พยานหลักฐานมันนะอยากทำเหลือเกิน อย่าไปแสดงออกเยอะ คนเขาจะมองว่าเราไม่ใช่มืออาชีพ และเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์จาก ทนายอินฟูโดยเฉพาะทนายเดชา ซึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เสียภาษีให้กับท่าน ท่านต้องฟังครับมืออาชีพครับ ไม่ใช่ด่ากลับมาว่าอินฟูปากหมา อันเนี้ยสูญเสียความเป็นมืออาชีพครับ มีตำรวจเมื่อเช้านี้ก็โทรหาผมหลายสายเมื่อวานนี้ก็โทรครับ ท่านรองครับ นะปากสุนัขปากหมาอะไรเนี่ย ไม่น่าจะออกมาจากปากท่านนะ ที่ด่าว่าทนายอินฟูปากหมาปากสุนัขเนี่ย ไม่น่าออกมาเลย แต่ผมไม่โกรธท่านนะ แต่ว่ามันจะสูญเสียความเป็นมืออาชีพ นะครับพอสโลแกนสอบสวนกลางนะมืออาชีพมืออาชีพเขาจะไม่ด่าใครปากหมาเขาจะต้องอดทนอดกลั้น ต่อความเจ็บใจอดทนอดกลั้นต่อความเจ็บใจท่านจบโรงเรียนนายร้อย ท่านจบโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ นะ ผมก็มีลูกหลานเพื่อนที่จบโรงเรียนเตรียมทหาร เมื่อวานนี้ก็โทรถามว่าสโลแกนนักเรียนเตรียมทหารนักเรียน นายร้อยเป็นไงครับอดทนอดกลั้นต่อความเจ็บใจท่านเป็นบุคคลของประชาชนท่านเป็นตำรวจของประชาชน นะครับต้องอดทนอดกลั้นต่อความเจ็บใจ ใครก็จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าแถลงข่าวทุกวันต้องใช้ความระมัดระวัง มันอาจจะติดคุกได้ มันเป็นความห่วงใย นะครับ นะ เชื่อพี่เดเถอะรองเต่าผม FC ท่านมานานแล้ว เราก็รู้จักกัน นะ อย่าไปด่าทนายอินฟูว่าปากหมาหรือปากสุนัข นะครับ เพราะท่านเป็นข้าราชการ ต้องฟังความเห็นต่างยิ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยต้องฟังความเห็นต่างผมเนี่ยขนาดเนี่ยรายการคุณพุทธาภิวันน่ะเวลาเขาจัดรายการแล้วก็ยกมือถือขึ้นมาเขาบอกเอาพี่เดมาแล้วคอควายเต็มผมยังไม่เคยโกรธคุณพุทธะเลย เพราะอย่าลืมนะคำว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคือแปลตรงตัวคือผู้ทรงอิทธิพล ผู้ทรงอิทธิพลทางด้านความคิดจะชี้นำสังคมท่านต้องฟังความเห็นต่างได้ นะครับผมไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่าอันไหนมันใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรเกินไปเราก็บล็อกซ่อนนะ ถ้ามันมาอยู่ในเพจผมก็บล็อกซ่อนเพราะอะไรเพราะมันไปรบกวนคนอื่นที่เขาจะมาฟังรายการ เพราะฉะนั้นนะเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์จาก ทนายอินฟูอย่างพี่เดเนี่ย นะครับตั้งสติครับ โลโก้นะครับสโลแกนสอบสวนกลางนะครับมืออาชีพครับ <laughs> นะครับเชื่อผมและผมสนับสนุนการทำงานของผบ.ตร.พลตำรวจกิติรัตน์ครับท่านโทรถามได้เลยว่าจริงไหม นะผมประชาสัมพันธ์ นะครับ แล้วก็เชียร์นะครับเชียร์เฉพาะในสิ่งที่ถูกต้องนะเพราะว่าตำรวจอินฟรีก็คือตำรวจ PR นะประชาสัมพันธ์เนี่ยพูดแต่เรื่องดีๆของตำรวจเรื่องดีๆไม่พูดหรอกเนี่ยมาเช้าก็มีข่าวเนี่ยตำรวจอะไรอ่ะจราจรอะไรอ่ะ นะเห็นผมดูข่าวช่องอมรินทร์ นะครับนะก็มีคนทำผิดกฎจราจรก็ปรากฏเอาบัญชีม้าของไอ้รถตุ๊กๆไปแล้วก็สแกนพอได้เงินเสร็จก็เอาเงินสดไปให้ตำรวจไม่รู้จริงหรือเท็จหรือเปล่าไม่รู้ นะท่านรองเต่าไม่แถลงข่าวแล้ว <laughs> นะครับเพราะว่าตำรวจอินฟูก็คือตำรวจประชาสัมพันธ์เนี่ย PR ผลงานเรื่องดีๆของตำรวจอ่ะไอ้เรื่องไม่ดีก็เยอะแยะ นะครับเพราะนั้น นะอย่าไปด่าอินฟูปากหมาหรือปากสุนัขเชื่อผมเถอะผมเคารพท่าน นะครับ นะแล้วก็ที่ผ่านมานะครับ อธิบดีท่านหนึ่งก็แถลงข่าวแบบท่านนี่แหละครับแล้วก็ติดคุกไปแล้วครับไปกล่าวหาคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยครับลองไปดูนะ อันนี้ผมแชร์มาที่เฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ลองไปดูนะครับติดคุกจริงๆนะครับไม่รอนะฮะเพราะอย่าลืมท่านตำแหน่งใหญ่นะเวลาพูดแล้วคนมันเชื่อ ท่านเป็นถึงรองผู้บัญชาการเพราะนั้น นะพี่เต่าเชื่อผม ผมรักพี่มาก ถึงแม้จะด่าจะว่าผมเป็นทนายอินฟูปากสุนัขปากหมาไม่อะไรนะ พี่เชื่อผมนะ ผม FC พี่นะ แล้วก็มีตำรวจโทรหาผมหลายรายนะและไอ้ตำรวจต่างๆโรงพักต่างๆเขาไม่อยากเป็นอินฟูนะ ผมไม่อยากจะบอกว่าโรงพักไหน นะเพราะมันมีความเสี่ยงพอพูดไปพูดมาเนี่ยไปกล่าวหาเขา ศาลยังไม่ตัดสินเลยไปบอกเขาเนี่ยหลักฐานแน่นหรืออะไรต่างๆนี่ท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยความห่วงใยนะมันเป็นการติชมโดยสุจริตและเป็นห่วงและมันมีคนที่ติดคุกจริงๆเพราะการแถลงข่าวนะ มันไม่ใช่เฉพาะท่านอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนเดียวนะมันมีอีกหลายคนนะ และคนที่ถูกฟ้องอยู่ในศาลก็มีนะฮะและท่านเองก็ถูก บิ๊กโจ๊กฟ้องอยู่ในศาลก็มีเนี่ยถึงแม้ท่านจะชนะแต่ว่าท่านอาจจะไม่ชนะทุกคดี ท่านก็ระมัดระวังไว้ นะจากกัลยาณมิตร นะ ทนายอินฟูที่ชื่อพี่เดจุกรูนะครับแล้วก็ อัจฉริยะเพื่อนรักท่านก็วิพากษ์วิจารณ์นะ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะผมก็เอามาจากอัจฉริยะเพราะฉะนั้นอย่าผลักมิตรเป็นศัตรู นะครับผมยังมีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์ผลงานตำรวจได้เยอะ อะไรดีๆผมก็บอกว่าดีนะครับและผมก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจทุกโรงพัก นะเพราะฉะนั้น อย่าผลักมิตรเป็นศัตรู ผมไม่โกรธท่านนะแต่ว่าผมเป็นอินฟูปากสุนัขปากหมาไม่เป็นไรแต่ว่าลองไปย้อนดูนะหนึ่งความเป็นมืออาชีพของสอบสวนกลาง นะมืออาชีพเป็นกลางเป็นกลางคือตำรวจไม่ใช่เป็นตำรวจของผู้เสียหายนะครับ เป็นตำรวจของผู้เสียหายเป็นตำรวจของผู้ต้องหาดังนั้นมีคนมากล่าวโทษมาแจ้งความคนนั้นโกงคนนี้โกงมีเส้นเงินนะครับหวานใจคนนั้นคนนี้ นะครับมีเส้นเงินครั้งละ2 ล้าน5 ล้านครั้งละ2 ล้านรวม5 ครั้งเป็น10 ล้าน นะครับเป็นเงินที่โอนมา ท่านก็ไปพูดไปพูดมาทำให้เข้าใจว่าหวานใจคนนี้ทำผิดกฎหมายไปแล้วหรือเปล่า นะครับสุดท้ายเขาก็มีการ บริษัท ที่เขาจ่ายเงินจ่ายทองให้กับผู้หญิงคนนี้เขาก็ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นเงินชำระหุ้นกู้ นะแล้วเขาก็มีการโพสต์นะครับมีการโพสต์ท่านเห็นหรือยังครับ นะฮะมีการโพสต์ว่า ใครก็แล้วแต่ไปนำเสนอข่าวไปแถลงข่าวเนี่ย ทำให้เขาได้รับความเสียหายเนี่ยเขาก็สงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีนะ ท่านดูหรือยังครับ ท่านดูหรือยังครับบางครั้งเนี่ยท่านก็ฟังเฉพาะคนที่มากล่าวโทษหรือมาเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่าฟังความข้างเดียวหรือเปล่าอันนี้ฝากท่านไว้นะ เพราะว่าท่านต้องเป็นกลางนะตำรวจนี่ไม่ใช่เป็นตำรวจที่ต้องเข้าข้างผู้เสียหาย นะครับ นะตำรวจไม่ได้มีหน้าที่เข้าข้างผู้เสียหายนะตำรวจต้องค้นหาความจริง นะครับตำรวจต้องพิสูจน์ความผิด นะครับตำรวจต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์พร้อมๆกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านฟังใครมากล่าวหาหรือฟังพวกปปงปปชปปทที่ท่านทำงานร่วมด้วยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางเงินท่านฟังให้ครบถ้วนนะท่านยังไม่ได้ฟังคนที่ถูกกล่าวหานะเพราะฉะนั้นเวลาท่านแถลงข่าวไปแล้วมันมีความเสี่ยง นะครับพี่เดก็ฝาก นะครับว่าท่านก็ต้องระมัดระวังพอถึงเวลาเขาฟ้องมาแล้วเนี่ย ใครจะดูแลรับผิดชอบไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจไม่ว่าคุณจะเป็นอินฟูไม่ว่าคุณจะเป็นพวก นักข่าวนะสำนักข่าวต่างๆที่ชอบทำตัวเป็นศาลเตี้ยหรืออะไรต่างก็ต้องระวัง ก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ นะเพราะว่าเขาบอกแล้วครับไร่ของเขานั้น ไม่ใช่รีสอร์ทนี่ข้อแรกนะข้อ2เขาทำการเกษตร3เขาได้อนุญาตถูกต้อง4คนที่ได้รับอนุญาตก็เป็นเกษตรกร เขาไม่ใช่รีสอร์ทไม่ได้ทำผิดกฎหมายเส้นเงินต่างๆที่บอกว่าครั้งละ2 ล้าน 5 ครั้งไปยังสาวคนสนิทอดีตรองนายกก็ไม่ใช่ พันล้านก็ไม่ใช่สรุปแล้วเขาไม่ได้มีพยานหลักฐานที่เป็นการเอาผงเอาผิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตำรวจอินฟูฝากสำนักข่าวฝากนักข่าวฝากผู้ดำเนินรายการฝากใครก็แล้วแต่ที่ฟังความข้างเดียวทั้งหลาย นะระมัดระวังจะถูกฟ้องทั้งแพ่งและอาญา นะครับคือทุกวันนี้มันระบบกล่าวหาไง นะครับและยิ่งไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยกับอีกคนนึงก็อยู่ฝ่ายรัฐบาลอีกคนนึงก็โดนถีบออกมาจากฝ่ายรัฐบาลไอ้คนที่โดนถีบออกมาก็มีเรื่องร้องเรียนกับฝ่ายรัฐบาล ทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆความขัดแย้งมันมีเพราะฉะนั้น นะครับ นะใครที่นำเสนอข่าวสำนักข่าวผู้สื่อข่าวผู้ดำเนินรายการที่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยตำรวจแถลงข่าวไปเนี่ยทำให้คนเข้าใจว่าเขาผิดไปแล้วเนี่ยเขาแถลงข่าวเขามีหลักฐานเลยเนี่ยเขาเตรียมดำเนินคดีทั้งทางแพ่งทางอาญาเนี่ยก็ต้องระวัง นะครับเป็นยังไงล่ะครับ เป็นไงล่ะ นะฟังแล้วเป็นไงผมก็ถึงบอกเป็นห่วงไงเป็นห่วงอินฟูตำรวจทุกคนเนี่ย เยอะแยะ ไม่ใช่เฉพาะรองเต่า ผมเป็นห่วงทุกคน นะครับนะเป็นห่วงทุกคนเลย นะครับและทุกคนเนี่ยผมชื่นชมอย่างผู้การต่อผมก็ชื่นชม แกเป็นนักสืบสุดยอดก็เคยเจอท่านสารวัตรแจ๊ะก็ชื่นชม ตำรวจที่ปลอมตัวเป็นมวยปล้ำอะไรเนี่ยชื่นชมนะแต่ต้องระมัดระวัง เพราะเรามีตำรวจมันมีกฎหมายมีอะไรต่างคือตำรวจต้องเป็นกลางนะตะกี้พูดแล้ว มืออาชีพเป็นกลางเป็นกลางคือจะไปเข้าข้างผู้ต้องหาก็ไม่ได้ นะเข้าข้าง ผู้เสียหายก็ไม่ได้ ผมอยากให้ท่านรองเต่าลองดูการให้สัมภาษณ์ของผู้การกองปราบเนี่ย ให้สัมภาษณ์แบบเป็นมืออาชีพมากเลยครับ นะ ในคดีทนายตั้มท่านผู้การกองปราบท่านให้สัมภาษณ์ดีมากลองเข้าไปดูนะครับ ท่านอยู่สอบสวนกลางนะครับท่านบอกว่าท่านเนี่ยเป็นตำรวจ มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน พิสูจน์ความบริสุทธิ์ พิสูจน์ความผิดของ ประเด็นที่กล่าวหา อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าตำรวจสอบสวนกลางอย่างแท้จริง ดูตัวอย่างท่านผู้การกองปราบ นะคดีทนายตั้มท่านบอกเลยชัดเจนนะครับ นะ ให้สัมภาษณ์แบบมืออาชีพ คดีทนายตั้มเป็นไงครับพยานหลักฐานเนี่ยโอ้มัดแน่นไม่รอดครับติดคุกแน่อะไรอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้หรอกมันเสี่ยงจะโดนฟ้องคุณจะไปรู้ไงจะติดคุก คุณแค่ฟังเฉพาะฝ่ายผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความอย่างคดีทนายตั้มคดีดิไอคอน คดีเจ๊พัดคดีฟิล์มคดีสายไหมต้องรอดเนี่ยไม่รอดครับหลักฐานมัดแน่นครับเอกสายไหมทำผิดชัดเจนเลยพยานหลักฐานมัดคอครับนะครับมัดตาสังเลยครับไม่รอดหลักฐานมันชัด แถยังไงก็ไม่ได้ครับนะเอาเทวดามาว่าความก็ไม่หลุดครับเนี่ยพูดอย่างเงี้ยอาจจะถูกฟ้อง เพราะมันไม่ได้เป็นความจริงอย่างท่านเพราะท่านฟังแต่ใครอ่ะผู้เสียหาย ฟังจาก ทนายบอสพอมาก็เอาไม่รอดครับหลักฐานมันชัดนะเอาพยานเท็จ มาพบตำรวจสมมุติว่าท่านพูดอย่างนี้นะอันนี้ผมเลือกสมมตินะ ท่านมีความเสี่ยงจะถูกดำเนินคดี นะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นผู้ต้องหานะแต่คุณจะไปบอกว่าหลักฐานมัดแน่นอะไรต่างๆได้ไงคุณเป็นใครคุณไม่ใช่ศาลนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากอินฟูตำรวจนะ ด้วยความรักและห่วงใยผมสนับสนุนท่านผบ.ตร.การมีอินฟูตำรวจก็คือฝ่ายประชาสัมพันธ์ พูดแต่เรื่องดีๆของตำรวจ นะ แต่ถ้าจะให้ดีนะ ท่านผบ.ตร.นะ เชื่อพี่เดนะ อินฟูอะไรต่างๆเนี่ยนะพูดถึงเรื่องไม่ดีของตำรวจด้วยแต่อย่ามาแก้ตัวนะอย่างข่าวเมื่อเช้าเนี่ยมีข่าวตำรวจอะไรอ่ะ จราจรหรือตำรวจอะไรก็ไม่รู้มีข่าวผมดูนะช่องอมรินทร์เนี่ย นะครับนะคนทำผิดกฎจราจรแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเอาบัญชีม้าตุ๊กๆมาแล้วก็สแกนเงินหลังจากนั้นก็เอาเงินสดไปให้อย่างเงี้ยต้องชี้แจงนะอย่าชี้แจงแบบแถๆนะชี้แจงเหมือนกับที่ประชาสัมพันธ์ผลงานอ่ะ ชี้แจงด้วย นะครับนะเพราะว่าปัญหาของตำรวจที่มันถูกกล่าวหามันมีเยอะแต่เป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาชีพตำรวจไม่เสื่อม ถึงแม้จะมีข่าวตำรวจบ่อยแต่ไม่เสื่อมเหมือนทนายอ่ะทนายคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าไปโกงเงินลูกความอย่างทนายตั้มมันไม่เกี่ยวกับทนายความ 80,000 คนนะ ไม่เกี่ยว นะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับ นะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวทนายตั้มคนเดียวที่ถูกกล่าวหาซึ่งคดีก็ยังไม่ถึงที่สุด ตำรวจก็เหมือนกันมีกล่าวหาว่านะเนี่ยตำรวจจราจรเนี่ยไปเรียกเงินบัญชีม้าอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ข่าวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องตำรวจแค่คนเดียวอย่าไปเหมารวมผมไม่เคยเหมารวมตำรวจเลยและผมก็เชื่อว่าตำรวจทุกคนเป็นคนดีเพราะว่าประเทศมันต้องมีตำรวจ และถ้าไม่มีตำรวจตำรวจเลวหมดใครจะมาจับคนร้ายเพราะนั้นเวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจในทางลบก็เฉพาะรายเฉพาะตัว เฉพาะโรงพักเฉพาะคนนั้นเคสนั้นเคสนี้ไปเพราะอันนี้ก็ฝากว่า นะอดทนอดกลั้นต่อความเจ็บใจ อย่าไปสวนอินฟูอินฟูนะเขามีผู้ติดตาม แล้วเขาก็เป็นคนที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียลไม่ว่าพี่เดหรือใครหรืออัจฉริยะเนี่ยเพื่อนท่านเองเนี่ย นะเป็นคนที่มีคนเชื่อนะพูดแล้ว นะครับเพราะนั้น อย่าไปขัดแย้งอย่าไปอะไร นะ ตอบผู้สื่อข่าวนะครับเขาเอาไมค์มาเนี่ยเสี้ยมให้คุณมาทะเลาะกับผมเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วความเสียหายตกอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ นะแทนที่ผมจะสนับสนุนงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็จะเอาเรื่องที่ไม่ดีของตำรวจมาทุกวันมาพูด นะให้มีอินฟูกี่คนที่เป็นตำรวจมันก็เอาไม่อยู่หรอกมันต้องเขาเรียกอะไรมวลชนสัมพันธ์ นะฝากพี่เต่านะ จาก FC ที่ชื่อ นะอินฟูสายปากสุนัข นะครับ